สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการฟังแล้ว Get Hear and Get It พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะหยุดเพื่อฟังเสียงในใจตัวเอง ผ่านธรรมะที่เข้าถึงง่าย และไม่หลุดจากชีวิตจริงเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง นี่คือกาย This is just a body ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่มันคือแกนกลางของทั้งการฝึกสติและการปล่อยวางเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ เราอยู่กับกายทุกวัน แต่แทบจะไม่มีวันไหนเลย ที่เรามองมันแบบเป็นแค่กายจริง ๆ
ลองย้อนดูนิดหนึ่งครับ ตั้งแต่เกิดมาเราเรียนรู้จากครอบครัว สังคม และสื่อรอบตัวว่า นี่คือตัวเรา กายนี้ต้องดูดี แข็งแรง น่ารัก กายนี้บอกว่าเราเป็นใคร
ถูกค่ะ แล้วเราก็เริ่มใส่ฉลากกับกายนี้ว่า ฉันคือผู้หญิงคนนี้ ฉันควรจะผอม ผิวดี หุ่นสวย หรือฉันแก่ ฉันไม่ดีพอ จนลืมไปเลยว่า จริงๆ แล้ว นี่แค่ก้อนธาตุสี่ชั่วคราว แค่สิ่งหนึ่งที่กำลังปรากฏอยู่เท่านั้นเอง
พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อัตถิกายโย มีอยู่ซึ่งกาย ไม่มีคำว่าของเรา ไม่มีคำว่าเราเป็นเจ้าของ ไม่มีคำว่า ดีหรือแย่ แค่มีอยู่เท่านั้นเอง
ในมหาสติปัฏฐานสูตร บทแรกสุดที่สอนให้พิจารณากาย เริ่มจากสิ่งใกล้ตัวที่สุดเลยค่ะ ก็คือลมหายใจ พระพุทธเจ้าสอนว่า ให้เรารู้ว่า หายใจเข้า รู้ว่า หายใจออก ไม่ใช่ นั่งหายใจให้ถูก ไม่ใช่ นั่งให้สงบหรือดูดี แค่รู้ว่ากายนี้กำลังหายใจ
ผมชอบมากครับที่คำสอนนี้มันเรียบง่าย เหมือนกับว่า สิ่งเดียวที่เราต้องทำคือ ยอมให้กายเป็นกาย ยอมให้ลมหายใจเป็นลมหายใจ ไม่ต้องเข้าไปควบคุมอะไรเลย
จริงค่ะ แล้วมันไม่ได้ง่ายแค่เพราะภาษานะ แต่ง่ายเพราะมันคือความจริงที่เราละเลยมาตลอด ถ้าใครที่กำลังฟังเราอยู่ตอนนี้ ลองทำแบบนี้ไปด้วยนะคะ วางมือลงเบาๆบนตัก หายใจเข้าช้าๆ รู้สึกถึงลมที่ไหลผ่านจมูก แล้วบอกตัวเองเบาๆในใจว่า นี่คือกายกำลังหายใจเข้า หายใจออก นี่คือกายกำลังหายใจออก
ลองไม่ต้องตั้งเป้าเลยครับ ว่าต้องสงบหรือนิ่งแค่ไหน ไม่ต้องทำให้ได้อะไร เพราะเป้าหมายของการเจริญสติในกาย ไม่ใช่เพื่อให้เราได้อะไรใหม่ แต่เพื่อให้เรายอมรับสิ่งที่เป็นอยู่
สิ่งที่น่าทึ่งคือ เมื่อเรายอมรับว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา เราจะเริ่มรู้สึกถึงความเบา ความกลัวความเจ็บป่วยลดลง ความกังวลเรื่องรูปร่างลดลง ความรู้สึกต้องควบคุมทุกอย่างก็ค่อยๆคลาย
ใช่ครับ เพราะถ้าเราไม่ต้องเป็นเจ้าของกาย เราก็ไม่ต้องรับผิดชอบมันแบบยึดติดอีกต่อไป ผมชอบคิดว่า กายเป็นเหมือนเพื่อนเดินทางที่ร่วมทางกับเราชั่วคราว เราดูแลมันได้ แต่ไม่ต้องเป็นเจ้าของมัน
ชอบมากค่ะ เพื่อนร่วมทาง แล้วเพื่อนคนนี้เขาจะมีวันจากไปแน่นอน การรู้ว่านี่คือกายจึงไม่ใช่แค่เรื่องธรรมะ แต่มันคือการเตือนใจ ให้เราดูแลมันด้วยความเมตตา แต่ไม่หลงไปกับมัน
ถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้วเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เราเคยมองกายแบบนี้บ้างไหม แค่มองมันเฉยๆ โดยไม่บวกอารมณ์ ไม่ใส่ฉลาก ไม่พยายามปรุงแต่งอะไรเลย
ถ้าขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ เพราะสิ่งที่เรากำลังพูด แม้มันจะฟังดูเรียบง่าย แต่มันอาจสวนทางกับสิ่งที่เราถูกฝึกมาเกือบทั้งชีวิต
ใช่ครับ เราถูกฝึกให้ใช้ร่างกายเพื่อให้คนอื่นพอใจ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของคุณค่า เพื่อพิสูจน์ว่าฉันยังดีพอ ยังดูดี ยังไม่แก่ ยังไม่ป่วย
แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าเรามองให้ลึกพอ เราจะเห็นเลยค่ะว่า กายนี้แค่เกิดขึ้น และกำลังแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา วันนี้แข็งแรง พรุ่งนี้อาจป่วย เมื่อวานยังสวย วันนี้อาจทรม สัปดาห์ก่อนยืดได้เต็มที่ วันนี้ขยับแล้วเจ็บนิดหน่อย และนั่นเลยค่ะ คือธรรมชาติของกาย มันไม่เคยอยู่กับเรานิ่งๆ ไม่มีอะไรในกายที่เราควบคุมได้จริงเลย
และนั่นแหละครับ คือธรรมชาติของกาย มันไม่เคยอยู่กับเรานิ่งๆ ไม่มีอะไรในกายที่เราควบคุมได้จริงเลย
แล้วเราจะยังยึดมั่นกับมันไปทำไม ถ้าเราหยุดหลอกตัวเองว่า กายนี้ต้องคงอยู่แบบที่เราต้องการ เราจะได้อะไรกลับมารู้ไหมคะ
อิสรภาพครับ เบาสบายไม่ต้องวิ่งตามอะไรที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
และเหนือสิ่งอื่นใด เราเริ่มเห็นความจริงของอนิจจัง ความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ของเรา ความไม่อยู่ในอำนาจของใครเลย
ใช่ครับ และสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เราทุกข์นะครับ แต่กลับทำให้เรารู้สึกโล่ง เหมือนวางของหนักๆลงจากบ่า เรายังมีร่างกาย แต่เราไม่แบกมันไว้ในใจอีกต่อไป
และการปล่อยวางกายไม่ได้หมายความว่าเราจะละเลยมันนะคะ ในทางตรงกันข้ามเลย เราจะเริ่มดูแลกายอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่เพราะมันต้องสวย แต่เพราะมันเป็นบ้านชั่วคราวของจิต
ผมชอบคำว่าบ้านชั่วคราวมากเลยครับ บางคนอาจฟังดูเศร้า แต่จริงๆ แล้วมันทำให้เรารักมันอย่างรู้ขอบเขต ดูแลมันโดยไม่ครอบครองมัน
และเมื่อเราทำแบบนั้นได้ เวลาที่ความเจ็บป่วยเกิดขึ้น เวลาที่เราส่องกระจกแล้วไม่เห็นคนเดิม ใจเราจะไม่สั่นไหวเหมือนก่อน
เราอาจจะยังเห็นความเปลี่ยนแปลงในกาย แต่เราไม่ทุกข์กับมันอีกแล้ว
เพราะเรารู้ว่า นี่ไม่ใช่ฉัน นี่ไม่ใช่ของฉัน นี่แค่กายที่เกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับไป
และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ในมหาสติปัฏฐานสูตร พระพุทธเจ้าตรัสย้ำเสมอว่า ให้เฝ้าสังเกตกายในกาย ด้วยความเพียร ด้วยความรู้สึกตัว ด้วยสติ โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดในโลก
ประโยคสุดท้ายนี้ชัดมากเลยนะคะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดในโลก ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่รวมถึงชื่อเสียง ภาพลักษณ์ ความคิดเห็นจากคนอื่นด้วย
เพราะมันทั้งหมดผูกพันกับกายนี้ทั้งนั้นเลยครับ ฉันดูดีไหม เขามองกายฉันยังไง ฉันหบสมหรือเปล่า
เมื่อเราเห็นว่ากายนี้แค่ของชั่วคราว เราเริ่มปล่อยความคิดพวกนั้นลงได้ทีละนิด เราจะเริ่มยิ้มให้กับตัวเองในกระจก โดยไม่ต้องรอให้มันดูดี เราจะเริ่มขยับร่างกาย โดยไม่ต้องแข่งกับใคร เราจะเริ่มหายใจ โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร
เพราะเราไม่ได้ใช้กายเพื่อหนีทุกข์อีกแล้ว แต่ใช้กายเพื่อเฝ้าดูทุกข์และวางทุกข์ลงอย่างอ่อนโยน
แค่เห็นกายเป็นกาย เป็นดิน น้ำ ลม ไฟ เป็นเวทนาที่เกิดแล้วดับ ไม่ใช่ตัวฉัน ไม่ใช่ของฉัน ไม่ใช่เราเลย
ขอทิ้งท้ายด้วยคำสอนจากพระสูตรครับ เธอเฝ้าสังเกตกายในกาย โดยมีสติระลึกรู้ว่ามีอยู่ซึ่งกาย เพียงเพื่อให้เกิดความรู้แจ้ง โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดในโลกนี้
ประโยคสุดท้ายนี้ชัดมากเลยนะคะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดในโลก ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่รวมถึงชื่อเสียง ภาพลักษณ์ ความคิดเห็นจากคนอื่นด้วย
เพราะมันทั้งหมดผูกพันกับกายนี้ทั้งนั้นเลยครับ ฉันดูดีไหม เขามองกายฉันยังไง ฉันหบสมหรือเปล่า
เมื่อเราเห็นว่ากายนี้แค่ของชั่วคราว เราเริ่มปล่อยความคิดพวกนั้นลงได้ทีละนิด เราจะเริ่มยิ้มให้กับตัวเองในกระจก โดยไม่ต้องรอให้มันดูดี เราจะเริ่มขยับร่างกาย โดยไม่ต้องแข่งกับใคร เราจะเริ่มหายใจ โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร
เพราะเราไม่ได้ใช้กายเพื่อหนีทุกข์อีกแล้ว แต่ใช้กายเพื่อเฝ้าดูทุกข์และวางทุกข์ลงอย่างอ่อนโยน
แค่เห็นกายเป็นกาย เป็นดิน น้ำ ลม ไฟ เป็นเวทนาที่เกิดแล้วดับ ไม่ใช่ตัวฉัน ไม่ใช่ของฉัน ไม่ใช่เราเลย
ขอทิ้งท้ายด้วยคำสอนจากพระสูตรครับ เธอเฝ้าสังเกตกายในกาย โดยมีสติระลึกรู้ว่ามีอยู่ซึ่งกาย เพียงเพื่อให้เกิดความรู้แจ้ง โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดในโลกนี้
ขอทิ้งท้ายด้วยคำฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะ นี่อาจไม่ใช่ตอนที่ตื่นเต้น แต่เราเชื่อว่านี่คือตอนที่เปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเองได้จริงๆ
หากคุณได้อะไรกลับไปจากตอนนี้ไม่ต้องเยอะครับ แค่เริ่มหายใจ แล้วบอกตัวเองว่า นี่คือกาย แค่นั้นพอ แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ ขอให้ทุกลมหายใจวันนี้ เบาสบาย และมีสติอยู่กับคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณที่ฟัง ฟังแล้ว get hear and get it ถ้าคุณรู้สึกว่า get อะไรบางอย่างจากตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งและกด subscribe ช่องเราไว้ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เพื่อให้ทุกวันที่คุณใช้ชีวิต ชัดเจนขึ้น เบาขึ้น และมีพลังมากขึ้น เจอกันใหม่ตอนหน้า ฟังแล้ว get hear and get it เพราะความรู้สึกดีๆ เริ่มต้นจากความเข้าใจ